ช่วงนี้ผมขับ Racing Master แล้วรู้สึกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วมันมีเสียงที่อยู่ในหัวผมตลอดเลย ไม่ว่าผมจะไปขับรถที่เซิร์ฟไต้หวัน R สาม สอง R สาม สอง R สาม สอง เซิร์ฟญี่ปุ่น R สาม สอง R สาม สอง R สาม สอง จนต้องแอบมา test รถ R สามสิบสอง ในเซิร์ฟญี่ปุ่น R สาม สอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เปิด R สาม สอง เปิด R สาม สอง ตอนแรกก็ไม่อยากเปิดเท่าไหร่นะ อยากจะเก็บเพชรเอาไว้ แต่มันมีเสียงอยู่ในหัวว่า มันบอกว่ามันต้องมีอ่ะ ไอดีนี้ยังไงก็ต้องมีอ่ะ ต้องเปิดอ่ะ เก็บไว้ ไม่ใช่งานคือมัน มันดีอ่ะ มันดีมากเลยตอนนี้คือแบบเขา buff มานะ เขา buff มาแบบเพิ่มความสามารถให้เยอะมากเลยนะ เทียบเท่ากับญี่ปุ่นได้เลยนะครับ กับ R สามสิบสอง คิดชั่งใจอยู่นานนะ อยากเก็บเพชรไว้เผื่อไทยเอ็กติมหรืออะไรพวกเนี้ย ใครบอกว่าเอารถ R สามสิบสอง มาเอาคาร์ดนี้มาตู้นี้จะเก็บเพชรดองเพชรเก็บไว้ในตู้หน้าไม่มีฮะ รู้สึกว่าจะเผาเพชรเหมือนเดิมนะยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ
ร้านบริการเติมเกมมือถือ Z Gold TH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกม ใช้เพียงเลข UID และ QR Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง Z Gold TH เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master
ตอนนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย มี ห้าสิบสาม ยี่สิบเอ็ด โล ไปเลยครับ จัด ยังไงมันต้องจัดละ ไม่ได้ละ อย่างนี้ กดเลย รัวเลย เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบ ไม่รอแล้วโอ้ย ไม่รอให้เพื่อนดูแล้ววันนี้นะ จัดเอง <laughs> ต้องมา เอาละ ขอเถอะ ขอ ดูสิ เข้าไหม ขึ้นไหม มาไหม อย่างน้อยเขาให้มันเข้าหน่อย เจ็ดสิบเอ็ด โล ตอนนี้ได้ หนึ่งร้อยสาม ละ คือ มันก็แลกได้นะ มันแลกได้หนึ่งเนี่ย แต่อยากได้แบบ สองเม็ด อืม เหนียวจัด บอกเลย แปดสิบ แล้ว เฮ้ย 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 พี่ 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 ขอเถอะ ดูดิ มาเถอะ ระเบิดแล้วก็โพแตกพร้อมกับ R สามสอง เธอ ลุ้น โอ้โห เน่าเลยครับงานนี้ เอ้ย กลายมาเป็น บี เอ็ม เหลือง ไม่นะ แย่เลย โอ้ย เอ้ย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  อ่า ทำกันได้ลง มาแล้วแต่ตอนนี้เปิดได้ละตั๋วมันครบละ อ่า ตั๋วมันครบแล้วคือจัดได้ละ สามารถที่จะเอาออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ อืม ในที่สุดก็มาแบบ เป็นเป็นหนึ่งคันศูนย์ อี ซี ยู แล้วมันจะจบไหมอ่ะ มันจะจบไหมเท่านั้นแหละ อ่า ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ห้าหมื่นเท่าไหร่ อึ๊บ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  ห้าหมื่นเจ็ด อยากจะเก็บไว้ตอนแรกกะว่า เก็บสักแสนแสนเพชร เออ จะไปเปิด เอ่อ เอ็กติมตู้หน้า ถ้า McLaren มา ดันไม่มา ถ้าฟุก อ่า ตอนนี้นะ ถ้ามันฟุกออกมาคันนึง แล้วก็เปิดให้มันครบอีก โอ้ย ได้ไหมนะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ ขอสัก สองเม็ดได้ไหม ไป โอ้ลุ้น ไม่สนแล้ว ยังไงต้องมี ของมันต้องมี R สามสอง อ่ะ เข้าดิ ไม่เข้าเหรอ เอาละ สี่สิบเก้า เดี๋ยวเปิดอันนึง อันนึง ปิ๊ก <laughs> เอ้ย ห้าสิบ ปึ๊บ หกสิบโล เจ็ดสิบ มา ลุ้นครับ เข้าไหม อย่าเหนียวจัดเลย แบ่งปันกันบ้าง ไม่มา R สามสอง ปุ๊บ อ้าว ลุ้นครับ ลุ้นว่าจะเข้าไหม อืม สีมาละ สีมาได้อะ สีนี้ไม่ใช่ ฮึบ โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ย ไม่เข้าจริงเว้ย ไม่ ไม่มีดวงจริงๆกับ R สามสอง อะเนี่ยผม ก็อยากขับเหมือนกับคนอื่นบ้าง แหม ไม่แบ่งปันกันเลย อาร์ เอส เซเว่น yeah เจ็บไปฮะ สองแล้ว เหลือเท่าไหร่เนี่ย จะได้ ร้อยยี่สิบ โอ้โห แต่หมดไปเยอะแล้วเนี่ย เหลือ สี่หมื่นเจ็ด อื้อหือ ไม่ขึ้น ไม่เข้า เอางั้นก็เปิดสุ่มต่อสักขีดนึง เก็บไว้ นี่ อีกรอบนึง อีกรอบนึง อีกรอบนึงขอแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พูแตะอีกรอบนึง มา เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบห้า มา จัดเลย ขอผู้แตกอีกรอบนึงนะเพื่อนๆ ดูดิจะเข้าไหมตอนนี้มันได้ละ แลกมันแลกได้ละ แต่รอผู้แตกอีกรอบนึง หกสิบห้าโล มา พวกผมมันออกทีหลังมันออกไปพวก เจ็ดสิบแปดสิบนะ เห็นไหม เหลือ สามหมื่นหกพัน แล้วเพชร จะไม่เหลือแล้ว เพชรไม่พอนะครับ เติมได้ มา อีกรอบนึง รอบที่สาม มาไหม โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อืม นั่นไง รอบที่สามก็ไม่เข้า เฮ้ย ไม่มีดวงจริงๆกับ นี่เลย โอ้โห หมดไปเลยครับ หมดไปประมาณเยอะเลย สามหมื่น อืม โอเคครับ แลกก็ได้ ได้เท่าไหร่เม็ดเดียว <laughs> เอ้ย แลกเลย ได้มาแบบ เจ็บปวดรวดร้าว นี่ไม่ยอมให้เลย ไม่เป็นไรฮะ ได้เท่าไหร่ เท่านั้นไปก่อน จะต่อก็เหนื่อย เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง ถ้าเกิดว่า อ่า ใกล้หมดซีซั่นนะครับ ใกล้หมดตู้ รถใหม่มาไม่ไม่โอเคก็จะจะมาเปิด แต่ถ้ารถใหม่มันโอเคก็จะปล่อยไป คอยรอตู้วนกลับมานะครับ หนึ่งเม็ดก็สู้เขาได้อยู่ แหม เพราะว่าบัฟมาทุกเม็ด <laughs> โอเคครับ บัฟมาทุกเม็ดเลย ไหนดูซิ หนึ่ง อี ซี ยู แหม เก็บไว้เป็นที่ระทึกครับผม ไม่ใช่ปัญหา เพราะคันอื่นก็มีอยู่ โอ้โห บี เอ็ม มาใหม่เนี่ย สีนี้มันควรจะมาแบบ อืม นะ ไม่น่าเลย ไม่น่ามาเลย มาผิดตู้เปล่าเนี่ยเรา โอเค ก็มาแทน เดี๋ยวมาแทนขึ้นข้างบน นะ โอเคครับผม เสียงในหัวมันเรียกร้องครับ เปิดไปฮะ โดนเลยฮะ เจ็บจุกไปสามรอบ ไม่มา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะมาดูนะครับผม กับการเปิดเจ้า ตู้ R32 นะครับ คนอื่นเปิดได้ง่ายนะ ผมเปิดไม่ได้เลยนะฮะ เพชรไม่พอเนี่ย เชิญได้ที่ร้านเติมเกมครับผม Z Gold TH นะครับผม บริการเติมเงินเติมเกม Racing Master นะครับ ราคาคุ้มค่า <laughs> โอ้ย พอก่อนพอก่อนพักก่อนนะตอนนี้ โอเคนะครับผม ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม อยากใครอยากรู้วิธีการขับ R32 นะผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ เป็น เทคนิคการขับแบบมือปีศาจนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ คือผมอะขับไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ผมไปดูของเขามา แล้วก็พยายามขับให้เหมือนเขาอยู่ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เจ็บนะ แต่ไม่เคยจำ